อ๋อ ที่ถามผมเหรอกระเป๋าเนี่ยลากทุกวันทุกวันทุกวันมีอะไรอยู่ข้างในทำไมต้องลากของเยอะขนาดนี้ใช่ไหมจริงๆไม่อยากจะเปิดให้ดูนะเปิดก็ได้จะได้รู้ว่ามีอะไรนี่กระเป๋าที่ผมเลือกใช้คือกระเป๋าที่แบบว่าเปิดข้างหน้ากระเป๋าแข็งๆเนี้ย แล้วก็สามารถเปิดอย่างนี้ได้ไงมันผมชอบอย่างนี้ไงแล้วข้างในถามว่ามีอะไรเหรอหนึ่งกระติกน้ำร้อนเพราะเวลาไปไหนไปที่ถ่ายที่กันดารหรือที่ในชนบทจะไม่มีน้ำกินนะฮะเลยต้องเติมกระติกน้ำร้อนนี่คือกระติกครับสองร่มเพราะว่าเวลาฝนตกกระทันหันเนี่ยต้องเตรียมร่มอันนี้ก็พวกมายากลเอาไว้เวลาเวลาไปถ่ายตอนเด็กๆเราจะได้ให้ให้เด็กเขามีความสุขนะก็คือโชว์มายากลให้เด็กดูแล้วก็นี่ก็คือไม้ถ่ายเซลฟี่ สมุดหนังสือหนังสือต้องบันทึกแล้วก็แมสแล้วก็ผ้าเช็ดมือนี่ก็ที่ใส่นามบัตรนะบัตรต่างๆเวลาเราไปเช่ารถอะไรต้องใช้กระทันหันนะครับส่วนด้านนี้เวลาเราขึ้นรถไปต่างจังหวัดนะฮะแล้วเราต้องพักผ่อนหรือช่วงที่เราเรามีเวลาพักผ่อนน้อยเราจะใช้ตัวนี้ในการพักผ่อนผมจะใช้ตัวนี้ในการปิด นะ ทำให้เราหลับได้ลึกกว่าตัวนี้ครับตัวนี้คือตัวที่เวลาเราไปไหนเรารู้สึกเราเจ็บคอก่อนที่เราจะเป็นหนักกว่านี้เราจะใช้ตัวนี้ในการฉีดคอไว้ก่อนอย่างนี้ฮะ อีกอันหนึ่งที่ผมใช้บ่อยนะครับตัวนี้ครับแปลกใจไหมลิปสติกทางอย่างนี้ฮะ เพราะว่าถ้าเราอยู่ญี่ปุ่นนะฮะอยู่ในหน้าหนาวเนี่ยปากมันจะแห้งแล้วปากมันจะแตกก่อนที่มันจะแห้งแล้วแตกเนี่ยเราต้องทาไว้ก่อนอีกเรื่องนึงทำไมถึงถือกระเป๋าผมเป็นคนที่ทำกับข้าวกินเองที่บ้านเวลาผมถ่ายรายการเสร็จแล้วเนี่ยผมจะซื้อน้ำกลับเข้าบ้านซื้อกับข้าวกลับเข้าบ้านก็จะเหลือสเปซที่ว่างเนี่ยใส่อาหารกลับเข้าบ้านได้ต่อมันก็จะทำให้เรานะฮะไม่ต้องถือถุงเยอะก็ลากแล้วสบายไม่ต้องหนักอะไร ก็สามารถเดินกลับบ้านได้สบายๆครับ ไปแล้ว